สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายสำหรับดวงครึ่งปีหลังปี 2568 ของชาวราศีกรกฎ เผลอแป๊บเดียวครึ่งปีกันแล้ว เวลาก็ช่างผ่านไปไวมาก มาดูกันว่าใน ครึ่งปีหลังนี้นะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรดีไม่ดีมีอะไรต้องระวังไหมเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกรกฎ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกมูน เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ Emperor อัศวินถ้วย 8เหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้า World 9เหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 5 ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใบพิเศษ Happy Scholar สำหรับใครนะที่กำลังเจอปัญหา เจอเรื่องเลวร้ายนะ เจอสิ่งไม่ดีในชีวิต หรือมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจนะคะ จงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้เสมอนะ ปัญหาอุปสรรคมันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้นะคะ เป็นครึ่งปีนะที่คุณจะสามารถเคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตได้ ปัญหาที่คุณเจออยู่มันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือคุณสามารถปล่อยวางกับปัญหานะบางเรื่องได้นะคะ ปัญหา บางทีเราอาจจะต้องใช้ความอดทนนะถึงจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ เหมือนคุณจะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะเข้าใจว่ามันมีบางเรื่องที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเหมือนคุณอาจจะยอมรับนะคะ แต่คุณก็ไม่ท้อนะก็มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตนะต่อไป หรือคุณอาจจะได้รับกำลังใจดีๆก็ได้นะคะกำลังใจจากคนรอบตัวกำลังใจจากครอบครัวจากคนรักที่เหมือนทำให้คุณ มีแรงฮึดสู้นะในการทำงานในการใช้ชีวิตต่อไปก็ได้นะจากที่อาจจะรู้สึกแย่ๆก็เหมือนได้ แรงบันดาลใจดีๆหรือมี passion อะไรใหม่ๆที่มันจะ กระตุ้นหรือทำให้คุณมีแรงฮึดสู้กับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะชีวิตคนเรามันก็มีท้อมีเบื่อบ้างแต่เราก็ต้อง move on นะออกมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ก้าวไปสู่ สิ่งที่มันดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่และเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางชีวิตที่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนอาชีพก็ได้นะคะเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยนธุรกิจก็ได้นะจากที่ทำตรงนี้ก็อาจจะไปทำสิ่งอื่นๆที่มันจะเหมาะสมกับเรามากขึ้นนะหรือมีการได้จบจากสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราเติบโตก้าวหน้าแล้วเราก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งที่มันเป็นการทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้นะคะก็เป็นการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากๆแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีอำนาจมีบารมีหรือได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงานก็ได้นะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างเต็มที่นะคะมีคนชื่นชมในความสามารถของเราไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตานะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยอาจจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษานะมีหัวหน้าเป็น ชาวต่างประเทศก็ได้นะคะหรือการทำงานของเราอาจจะต้อง สื่อสารด้วยภาษาต่างประเทศบางคนมีโครงการจะไปทำงานต่างประเทศก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางนะเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะเพราะว่ามีไพ่อัศวินถ้วยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นอาจจะเกิดการโชคดีจากการเดินทางนะหรือบางท่านทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะยิ่งเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่นะมันก็จะยิ่งนำพาความสำเร็จความก้าวหน้ามาสู่ตัวคุณหรือเราอาจจะได้พบเจอนะเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนคู่มิตรเป็นเพื่อนซีนะคะที่จะคอยช่วยเหลือนะพึ่งพาซึ่งกันและกันหรืออาจจะได้ หุ้นส่วนก็ได้นะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามา support ในเรื่องของการบริหารเรื่องของเงินลงทุนนะที่จะเข้ามาหมุนเวียนทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนมีคนมาใจดีกับเราช่วยเหลือเรานะคอยที่จะ ส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยดวงการงานถือว่ามีความก้าวหน้านะเติบโตมากยิ่งขึ้นแต่ความสำเร็จมันก็มาจากความขยันความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของเราด้วยนะคะการทำงานมันอาจจะเหนื่อยขึ้นนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบแต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะดังนั้นก็อย่าท้อนะคะขอจงมุ่งมั่นนะทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเชื่อเลยว่านะก็จะมีคนเล็งเห็นในความสามารถของคุณอย่างแน่นอนนะคะด้านการเงินนะก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะมีไพ่8เหรียญด้วยนะเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้นนะใครที่มีปัญหาการเงินมาโดยตลอดนะคะในช่วงครึ่งปีแรกนะการเงินอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังก็ได้อาจจะด้วยมีค่าใช้จ่ายเยอะนะวางแผนอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามแผนเลยแต่ว่าในครึ่งปีหลังเนี้ยเหมือนคุณจะวางแผนการเงินได้อย่างรัดกุมเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะ วางแผนเป็นระบบระเบียบมีการลงทุนนะหรือมีการทำอะไรที่มันจะทำให้มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นก็ได้นะได้เงินจากการใช้ความรู้ความสามารถใครที่ทำงานที่ทางด้าน เกี่ยวกับวิชาชีพต่างๆนะคะที่ใช้ความรู้เฉพาะด้านหรืองานทางด้านศิลปะนะก็จะ มีผลงานที่โดดเด่นมีคนมาซื้อผลงานของเรานะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ได้หรืองานที่เกี่ยวกับ สถาบันการเงินนะทางด้านไฟแนนซ์นะบริษัทลงทุนต่างๆก็จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะคะนะเป็นช่วงที่การเงินกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆจะมีเงินเพิ่มเข้ามามากขึ้นแต่ก็ระมัดระวังอาจจะมีแบบใช้จ่ายเงินเกินตัวนะใช้จ่ายเงินเยอะไปบ้างนะคะก็ระมัดระวังด้วยแต่เชื่อเลยว่านะด้วยพลังงานดีๆจากไพ่ก็จะทำให้คุณมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะสติเนี่ยถือว่าสำคัญมากเรามีสติในการหาเงินแล้วนะก็ควรที่จะมีสติในการใช้จ่ายเงินก็จะยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีกรกฎนะคะแล้วก็บางท่านนะคะอาจจะมีแพลนวางแผนเก็บเงินนะเพื่อซื้อรถคันใหม่ก็ได้นะมีอัศวินไม้เท้าด้วยนะคะ ซื้อเพื่อมาทำมาหากินนะซื้อเพื่อความสุขสบายนะเพื่อมา support การทำงานของเราก็ได้นะก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นมีโอกาสได้ทรัพย์สินมีค่าที่เป็นของตัวคุณเองที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะก็เป็นครึ่งปีหลังนะที่คุณจะ ทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเพิ่มมากขึ้น ปัญหาการทำงานที่คุณเจออยู่นะอะไรที่มันติดขัด มันก็จะได้รับการแก้ไขคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีคนเข้ามาให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือนะคะ ใครแนะนำอะไรนะบอกอะไรเราก็อยากจะให้น้อมรับด้วยความยินดีนะคำชี้แนะต่างๆ เราสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานนะกับการใช้ชีวิตใน ทั่วๆไปได้เป็นอย่างดีมากๆเลยทีเดียว แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของการคบคนด้วยนะคะ อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอะไรที่เกี่ยวกับ ผลประโยชน์เรื่องของเงินเงินทองทองอาจจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะ ด้านความรักนะสำหรับคนโสดนะคะ มองว่านะช่วงนี้นะคะในครึ่งปีหลังนี้เป็นโสดมันจะเป็นผลดีนะกับตัวคุณมากกว่า ถ้าเราไปมุ่งมั่นจดจ่อกับความรักมากเกิน มันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเงินของเราก็ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะ โฟกัสให้มันถูกจุดนะถ้าเราโฟกัสเรื่องของการทำงานหาเงิน มันก็จะยิ่งเป็นผลดีกับตัวเรา เพราะว่าดวงความรักอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนหรือยังหาความจริงใจนะจากความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยชัวร์นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่คุยกันอยู่ ยังไม่อยากชัดเจนกับใคร บางท่านอาจจะยังรักอิสระยังไม่อยากถูกผูกมัดนะคะ อยากใช้ชีวิตโสดให้มันคุ้มก่อนก็ได้นะก็เป็นช่วงที่คุณจะจริงจังกับเรื่องของการทำงาน การสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณมากที่สุดนะคะสำหรับคนมีคู่นะก็อาจจะต้องระมัดระวังความอารมณ์ร้อน บางทีอาจจะเผลอใช้คำพูดไม่ดีต่อกัน ที่มันจะสร้างปัญหาสร้างรอยร้าวนะคะ คือต้อง เหมือนกับว่าต้องพูดคุยนะด้วยคำดีๆให้กันนะคะ อย่าพูดในสิ่งที่มันจะไปทำร้ายจิตใจกัน เดี๋ยวมันอาจจะสร้างรอยแผลนะคะที่มันจะ สร้างความนะร้าวฉานให้เกิดขึ้นในความรักก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีบางเหตุการณ์ก็อารมณ์ร้อนนะด้วยกันทั้งคู่ ถ้ายังอารมณ์ร้อนด้วยกันก็อาจจะแยกๆอยู่ห่างๆกันไปก่อนก็ได้ พอจิตใจสงบนะเย็นลงก็ค่อยหันมาคุยกัน มันก็จะทำให้ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นคู่รักไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ แต่ก็ระมัดระวังบ้างนะคะ มันก็อาจจะมีบ้างแหละที่อาจจะกระทบกระทั่งกัน ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องของสุขภาพนะโดยรวมถือว่าร่างกายแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีความเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าไม่คิดไม่เครียดนะชีวิตก็ดูจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น แต่ก็ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ยังคงต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพของเราให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกปิดท้ายสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็เป็นช่วงครึ่งปีหลังที่อยากจะให้คุณหันมาดูแลใส่ใจความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นห่วงคนอื่นไปทั่ว ใจดีกับนะคนอื่นมากเกิน จนลืมที่จะหันมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะทำในสิ่งที่คุณอยากทำเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะบางทีสิ่งที่คุณทำอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ก็จงทำเถอะนะเพราะว่าวันเวลาผ่านไปไวมาก ถ้ามันผ่านไปแล้วเราอาจจะมานั่งนึกเสียใจที่เราไม่ทำนะในสิ่งที่เราอยากทำก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ คุณต้องหันมาใส่ใจเยียวยาจิตใจตัวเอง รักตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณมีความสุขนะก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคมีลาภนะ มีความสำเร็จ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ